มิตรภาพไม่มีวันหาย อดีตคู่รักเลิกแล้วเป็นเพื่อนกันได้ ซัพพอร์ตอยู่เสมอ รัก 6 ปีพังยังเป็นเพื่อนกันได้ ฮยอนอาสนับสนุนซิงเกิลใหม่ของดอน แฟนเก่าของเธอ เมื่อวันที่ 29 กันยายน ฮยอนอาได้แชร์รูปในอินสตาแกรมของเธอ รวมถึงรูปภาพของดอน และลิงก์ไปยังซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขา Heart นักร้องสาวโปรโมทแฟนเก่าของเธอ กำลังได้รับความสนใจเนื่องจากชาวเน็ตจำนวนมาก ยังคงคาดเดาว่าทั้งสองจะออกเดทกันอีกครั้งหรือไม่ หลังจากเลิกราเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ฮยอนอาและดอนเริ่มออกเดทกัน ในสาธารณะในปี 2559 แต่เลิกกันในเดือนพฤศจิกายน 2565 ในเวลานั้นฮยอนอาเปิดเผยว่า เราเลิกกันแล้ว เราตัดสินใจที่ยังจะคงเป็นเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันจากนี้ ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาเสมอ และมองดูพวกเราด้วยความเมตตา ฮยอนอาและดอนยังคงสนับสนุนซึ่งกันและกัน แม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮยอนอาโปรโมทเพลงของดอน หลังจากที่พวกเขาแยกทางกัน เนื่องจากก่อนหน้านี้เธอได้สนับสนุนเพลงของเขาอย่าง Star ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain.tiny.